สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการเดินห้วงมิตินะครับที่ 17 นะครับเป็นห้วงมิตินะครับที่มีชื่อว่าศึกเมืองอ้วนเซียนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราคุยกับกาเซียงได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอทำการเปิดแผนที่นิดนึงนะครับ ต่อมานะครับเราต้องตีป้อมตรงนี้นะครับเพื่อเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะมี2ป้อมซ้อนกันนะครับ พอเข้ามาได้แล้วนะครับเดี๋ยวขอสำรวจนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับให้เราเดินมาคุยกับทหารคนนี้ได้เลยนะครับ พอคุยเสร็จแล้วนะครับก็จะมีทางลับตรงนี้นะครับเราสามารถเดินทะลุต้นไม้เข้าไปได้นะครับ ตรงด้านในนี้นะครับก็จะมีเครื่องจักรนะครับให้เราทำการคุยกับเครื่องจักรได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าก้อนหินทั้งสองทางตรงนี้นะครับเปิดออกแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะขอสำรวจตรงด้านล่างนี้ก่อนนะครับ ก็ทำการตีป้อมเลยนะครับ ตรงด้านในนี้นะครับก็จะมีหีบที่1รอเราอยู่นะครับ แล้วต่อมานะครับเราก็เดินมาทางด้านขวาก่อนนะครับ พอเดินมาถึงตรงนี้นะครับเราจะเจออยู่3ป้อมด้วยกันนะครับก็ให้ทำการตีป้อมทั้งหมดนะครับแล้วก็เดินไปตามทางเลยนะครับ สำหรับของผมนะครับจะตีด้านล่างไปก่อนนะครับ ตรงด้านในนี้นะครับก็จะมีหีบที่2นะครับ พอเราเก็บหีบเสร็จแล้วนะครับให้เราเดินมาตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับก็จะมีทางลับซ่อนอยู่นะครับเราสามารถเดินทะลุต้นไม้ตรงนี้ได้นะครับ พอเข้ามาด้านในนะครับเราก็จะเจอกับเครื่องจักรนะครับให้เราทำการคุยกับเครื่องจักรได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาตีป้อมทางด้านขวาก่อนนะครับ เราก็จะมาเจอกับแม่ทัพเตียนอุยนะครับให้เราคุยกับแม่ทัพเตียนอุยได้เลยนะครับ พอคุยเสร็จแล้วนะครับให้เราเดินมาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงด้านในนี้นะครับก็จะมีสวิตช์พอเราสับสวิตช์แล้วนะครับกับดักจะถูกเปิดออกนะครับ ก็ให้เราทำการตีป้อมนะครับเพื่อเข้าไปด้านในนะครับ พอเข้ามานะครับก็จะเจออีกหนึ่งป้อมนะครับก็ทำการตีป้อมได้เลยนะครับ และตรงด้านในนี้นะครับก็จะมีหีบที่3นะครับ ต่อมานะครับก็เดินมาทางด้านขวาสุดเลยนะครับก็จะเจออีกหนึ่งป้อมนะครับทำการตีป้อมเลยนะครับ ด้านในนี้ครับก็จะเป็นหีบที่4นะครับ พอตรงนี้สำรวจหมดแล้วนะครับก็ให้เราเดินเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ ก็ทำการตีป้อมได้เลย ก็ตีป้อมตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีตรงนี้อีกหนึ่งป้อม พอเข้ามานะครับจะเจอกับทหารคนนี้นะครับก็ให้คุยกับทหารได้เลยนะครับ พอคุยเสร็จแล้วนะครับให้เราเดินมาด้านบนนะครับ ก็จะเจอกับต้นไม้ลับตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถเดินทะลุต้นไม้ตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะได้หีบที่5แล้วนะครับ ก็ทำการคุยกับเครื่องจักรได้เลย ก็เดินต่อขึ้นมาด้านบนนะครับเพื่อตีป้อมตรงนี้นะครับ ก็ตีป้อมตรงนี้อีกหนึ่งป้อม ก็ตีป้อมไปเรื่อยๆเลยนะครับ และด้านในนี้นะครับก็จะเป็นหีบที่6นะครับ ตรงด้านในนี้ป้อมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหีบที่7นะครับ ก็ทำการคุยกับกาเซียงได้เลยนะครับ และในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นไม้ลับอีกหนึ่งต้นนะครับก็เราสามารถเดินทะลุต้นไม้ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมาเจอเครื่องจักรด้านในนะครับให้คุยกับเครื่องจักรได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เราเดินมายังวาร์ปสีฟ้านะครับเพื่อเข้าไปด้านในนะครับ พอเข้ามาด้านในแล้วนะครับเราก็จะเจอกับกองที่8นะครับ ก็ทำการตีป้อมนะครับเพื่อเข้าไปด้านในนะครับ ตรงด้านในนี้นะครับก็จะเป็นหีบที่9นะครับ ก็ทำการคุยกับแม่ทัพคนนี้ได้เลยนะครับ พอเข้ามาด้านในตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะเจอกับหีบที่ 10 นะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นหีบที่ 11 นะครับ พอเราเข้ามาด้านในจนสุดทางแล้วนะครับ เราจะเจอกับป้อมใหญ่นะครับทำการตีป้อมใหญ่เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้สมบัติมานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้สมบัติมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าหีบนั้นนะครับยังเหลืออีก2หีบซ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาหีบที่เหลือกันได้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการเดินไปยังวาร์ปสีฟ้านะครับ พอเราทะลุมายังวาร์ปสีฟ้าตรงนี้นะครับ ทางด้านขวานะครับก็จะมีหีบซ่อนอยู่1หีบนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหีบที่ 12 นะครับ สำหรับหีบสุดท้ายนั้นนะครับ จะอยู่ตรงทางด้านซ้ายของวาร์ปสีฟ้านะครับ ก็ให้เราเดินไปทางด้านซ้ายของวาร์ปสีฟ้านะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นหีบที่ 13 นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ภารกิจของห้วงมิติที่ 17 แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราไปทำการเปิดใช้กันดีกว่านะครับ เมื่อเปิดใช้สำเร็จนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดป้องกันเวทนะครับ บวก 8% นะครับ สมบัตินี้นะครับจะมีชื่อว่าพินหยกซุยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการเดินห้วงมิติที่ 17 นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะผ่านกันทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังเดินไม่ได้หรือว่าเก็บกล่องไม่ครบนะครับ ได้โปรดสละเวลาสักนิดนึงนะครับ สัก 5 นาทีนะครับ ดูคลิปของเราให้จบนะครับ จะได้เก็บกล่องไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ